พ่อแม่ ลูก ครอบครัวต้องอยู่ในบ้านหมดเลย มีน้องด้วยนะ เคยเห็นแม่ร้องไห้ ก็บางทีเขาก็โกรธกันมั่งอะ ถ้าลูกเห็นกับแม่ทะเลาะกัน ลูกก็ จะร้องไห้ ถ้าไม่เห็น ก็ดี ถ้าเห็นนะ ก็ไม่ดี แม่ก็อยู่ฝั่งหนึ่งพ่อก็อยู่ฝั่งหนึ่งลูกก็ตรงไปเลย คำเดียว อย่าร้องไห้ คำเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะทำไง ถ้าขอได้ อยากให้แม่ กับพ่อ ดีกันแล้วก็ รักกัน
ด้วยรักและห่วงใย กรมสุขภาพจิต และไทยประกันชีวิต